คุณผู้ชมครับความล้มเหลวของโครงการรับจำนำข้าวที่มีการดำเนินโครงการมาก่อนหน้านี้ หนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่าชีวิตของชาวนาไทยยังไม่สามารถจะลืมตาอ้าปากได้นะครับ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งปริมาณการส่งออกข้าวของไทยก็ปรับตัวลดลงอีกด้วยครับ ดังนั้นในวันนี้ไทยรัฐ นิวส์โชว์จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบว่าเพราะอะไร โครงการรับจำนำข้าวที่มีการดำเนินโครงการมาก่อนหน้านี้นั้นจึงไม่สามารถทำให้ ชาวนาไทยลืมตาอ้าปากได้จึงไม่สามารถทำให้ปริมาณการส่งออกข้าวของไทยเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบจากอดีตได้นะครับเริ่มมาดูกันครับจากข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นข้าวที่อยู่ในความต้องการของตลาดโลกนะครับข้อมูลนั้นพบว่าราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนเมษายนล่าสุดนี้เริ่มดูจากอินเดียครับเราพบว่าข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอินเดียนั้นมีราคาอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ในขณะที่ของไทยนะครับราคาอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับ และอีกหนึ่งประเทศนั่นก็คือเวียดนามครับเพื่อนบ้านของเราเราพบว่าเวียดนามนี้มีราคาข้าวข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท นี่คือข้อมูลราคาข้าวนะครับซึ่งก็จะพบว่าราคาข้าวนั้นเมื่อเทียบกันแล้วไทยกับประเทศคู่แข่ง แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าเราดูเจาะลึกไปครับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปดูในเรื่องของตัวเลขการส่งออก เราพบว่าแชมป์ของโลกนั้นคืออินเดียนะครับ อินเดียมีปริมาณการส่งออกข้าวสูงถึง สิบ ล้านตัน ในขณะที่เวียดนาม มีปริมาณการส่งออกข้าวเป็นอันดับที่สองครับ เจ็ดล้านสี่แสนตัน และอันดับที่สามนั่นก็คือไทยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านี้นะครับไทยมีปริมาณการส่งออกข้าวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัวเลขอยู่ที่ เจ็ด ล้านตันครับ นี่คือตัวเลขการส่งออกข้าวนะครับคุณผู้ชมเราดูกันต่อคาดการณ์ในปีนี้ครับก็มีการคาดการณ์กันว่าสามอันดับแรกคงไม่เปลี่ยนแปลงครับแน่นอนว่าแชมป์คืออินเดียอันดับที่สองก็คือเวียดนามและตามมาด้วยไทยแต่การเปลี่ยนแปลงของปริมาณการส่งออกข้าวจะพบได้ในอินเดียแล้วก็ในไทยครับเพราะว่าจะมีการส่งออกข้าวด้วยปริมาณที่ลดลงเมื่อเทียบจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่คือจากการคาดการณ์นะครับในขณะที่เวียดนามนั้นตัวเลขการส่งออกข้าวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้น่าจะเพิ่มขึ้นถึง สี่แสน ตันครับ ทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วทำไมเหตุผลไทยจึงส่งออกข้าวไปทางตลาดโลกได้น้อยลงนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนั้นบอกว่าเหตุผลที่ทำให้ปริมาณการส่งออกข้าวของไทยไปยังตลาดโลกลดลงนั้นก็เนื่องมาจากว่าชาวนาครับเลือกจะนำข้าวไปจำนำกับรัฐบาลเนื่องจากว่าได้ราคาข้าวที่สูงกว่าการขายให้กับโรงสีโดยตรงนะครับนอกจากนี้คุณภาพข้าวที่ได้จากโรงสีนั้นก็ลดต่ำลงเนื่องจากว่าชาวนาเร่งปลูกเพื่อเข้าโครงการรับจำนำนั่นเองครับ จึงไม่ต้องพูดถึงศักยภาพในการแข่งขันนะครับว่าของไทยย่อมลดลงตามไปด้วยครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งเหตุผลครับ ชาวนาไทยไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นั่นก็เป็นเพราะว่าต้นทุนการทำนา เพิ่มมากขึ้นครับ เราจะไปดูกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับต้นทุนการทำนานั้นเราพบว่า ชาวนาไทยครับต้องแบกรับต้นทุนจำนวนมากทีเดียวนะครับ การทำนาหนึ่งไร่ชาวนาจะมีต้นทุนหลักเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าแมลงค่าจ้างต่างๆและก็อื่นๆรวมแล้วครับเบ็ดเสร็จประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทอย่างที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ กรณีที่ชาวนานำข้าวเปลือกไปขายในโครงการรับจำนำข้าวรัฐบาลรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าหากความชื้นมาตรฐานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเฉลี่ยที่ชาวนาจะได้รับนั้นก็จะตกอยู่ที่ตันละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ แต่ถ้าขายกับโรงสีโดยตรงเมื่อหักความชื้นราคาเฉลี่ยที่ได้จะอยู่ที่ตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาท นาหนึ่งไร่ครับคุณผู้ชมจะได้ผลผลิตไม่ถึงหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัมแต่จะได้เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยกิโลกรัมนะครับเท่ากับว่าหนึ่งไร่กรณีเข้าโครงการจำนำข้าวนั้นก็จะขายข้าวได้ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อไร่หักต้นทุนแล้วจะเหลือกำไรไร่ละ สี่พันหกร้อย บาท หากขายกับโรงสีโดยตรงจะขายข้าวได้ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ครับเมื่อหักต้นทุนแล้วเหลือกำไรเพียงแค่ เก้าร้อยหกสิบ บาทเปรียบเทียบดูนะครับคุณผู้ชมบนหน้าจอณขณะนี้ จะเห็นได้ว่าชาวนานั้นแทบไม่เหลือรายได้ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้ชาวนาไทยลืมตาอ้าปากได้นั่นก็คือต้องกล้าเปลี่ยนครับไม่หวังพึ่งเงินอุดหนุนโครงการต่างๆจากรัฐบาลหันมาทำนาแบบลดต้นทุนปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตข้าวอย่างจริงจังเพราะเมื่อข้าวมีคุณภาพต้นทุนการผลิตลดลงกำไรก็เพิ่มมากขึ้นชาวนาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ